สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวกรกฎทุกท่านนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่channel ของ Blessing Tarot นะคะ เรามาดูกันนะคะว่าเดือนมีนาคมปี หกสี่ นี้ไพ่จะบอกอะไรชาวกรกฎบ้าง ทั้งเรื่องของการเงิน การงาน โชคลาภ และเลขมงคลนะคะ เรามาดูกันเลยค่ะ Four of Wands The World Eight of Wands Knight of Wands The Temperance King of Cups Three of Swords King of Swords The Empress Ace of Pentacles และ Two of Wands ค่ะ เดือนมีนาคมนี้นะคะไพ่เรื่องการงานขึ้นดีมากเลยนะคะ จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นนะคะ และมีความก้าวหน้าเกิดขึ้นค่ะ การร่วมหุ้นส่วนกันนะคะ หรือว่าการประสานงานกันในองค์กรเนี่ยจะเกิดความราบรื่นนะคะ แล้วก็เกิดความสำเร็จความก้าวหน้านะคะ The Temperance ขึ้นมาพร้อม Knight of Wands นะคะ มองว่ามีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นแน่นอนนะคะ ในเรื่องการเรื่องงาน บางท่านเนี่ยอาจจะเกิดการโยกย้ายที่ทำงานนะคะ หรือว่าโยกย้ายสายงานหรือว่าลาออกนะคะ แต่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นแน่นอนค่ะ จะได้ทำในสิ่งใหม่นะคะ ที่มีความท้าทายนะคะ แล้วก็สร้างความก้าวหน้าไปได้นะคะ เดือนนี้นะคะชาวกรกฎงานยุ่งงานเยอะก็จริงนะคะ แต่ว่ามีผู้ช่วยเหลือดีนะคะ การทำงานเจรจาร่วมกับใครเนี่ยก่อให้เกิดผลสำเร็จดีนะคะ The World ขึ้นมาเนี่ยความสุขสมหวังเกิดขึ้นแน่นอนอยู่แล้วนะคะ แต่ต้องระวังนิดนึงนะคะ ในเรื่องของอารมณ์แล้วก็คำพูดนะคะ คุณจะมีความชัดเจนในเรื่องของคำพูดคำจาค่อนข้างจะมากนะคะ ดังนั้นก็ต้องระวังว่าอาจจะไปทำร้ายจิตใจคนฟังเข้านะคะ แม้ว่าคุณอาจจะมีเจตนาที่ดีนะคะ ว่าต้องการให้งานมันสำเร็จก็ตาม แต่ต้องนึกถึงจิตใจคนรอบข้างด้วยนะคะ เพราะว่าสามดาบกับ King of Swords ขึ้นมาเนี่ย เดือนนี้คำพูดคุณค่อนข้างจะตรงค่ะ เดือนนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นคนที่ทำงานในองค์กรหรือธุรกิจส่วนตัวนะคะ มีความมั่นคงดีค่ะ หรือแม้กระทั่งธุรกิจกงสีกับที่บ้านนะคะ จะเป็นพื้นฐานที่ดีในอนาคตได้นะคะ The World ขึ้นมานะคะ ก็เด่นในเรื่องของการค้าขายออนไลน์นะคะ หรือการติดต่อต่างประเทศก็ได้เหมือนกันนะคะ เดือนนี้ไพ่ไม้ที่ดีขึ้นมาเยอะเลยนะคะ ทั้งสองไม้ แปดไม้นะคะ แล้วก็อัศวินไม้ค่ะ มีความก้าวหน้าเกิดขึ้นนะคะ แต่ต้องแลกมาด้วยความเหนื่อยนะคะ การแก้ไขปัญหาและความเปลี่ยนแปลงนะคะ ขอให้เปิดใจให้กว้างนะคะ ว่าสิ่งไหนเนี่ยที่องค์กรเขาเห็นว่ามันยากแต่เขามอบหมายให้คุณทำเนี่ย แปลว่าเขาเห็นความสามารถของคุณนะคะ แล้วก็เชื่อมั่นว่าคุณทำได้ค่ะ ธุรกิจส่วนตัวนะคะ แม้ว่าเดือนนี้จะมีความท้าทายเกิดขึ้นนะคะ ในเรื่องของสภาพเศรษฐกิจนะคะ เรื่องของคู่แข่งทางการค้า แล้วก็การแข่งขันที่มันสูงมากนะคะ แต่ด้วยความสามารถของคุณนะคะ แล้วก็การเจรจาติดต่อประสานงานต่างๆเนี่ย มันทำให้ลื่นไหลไปได้นะคะ เพราะว่าเดือนนี้นะคะ โชคลาภเรื่องการค้าขายมาแรงเหมือนกันนะคะ ทั้ง Ace of Pentacles และ The Empress นะคะ มองว่ามีคนช่วยเหลือเยอะนะคะ ทั้งลูกค้าเก่าๆนะคะ รวมถึงคู่ค้าหุ้นส่วนค่ะ The Empress ขึ้นมาพร้อม Ace of Pentacles เนี่ยไม่ต้องห่วงเลยนะคะ เรื่องการเงินจะไม่ขาดมือแน่นอนนะคะ แต่ว่าอาจจะต้องลงไปคุมงานเองนิดนึงนะคะ ไพ่ไม้ขึ้นมาแบบนี้ ไพ่ไม้ขึ้นมาเยอะเหมือนกันนะคะ คือจะไม่ได้ชิลมาก แต่ว่ามันมาพร้อมเงินทองและความสำเร็จค่ะ ขอให้สู้นะคะ เดือนนี้นะคะ หากบางท่านเนี่ยต้องการหางานใหม่หรือต้องการโยกย้ายสายงานเนี่ยเป็นไปได้สูงมากนะคะ ที่จะได้รับโอกาสในการทำงานค่ะ หากอยู่ในองค์กรเดิมนะคะ จะมีคนมองเห็นผลงานของคุณค่ะ จะมีผู้ใหญ่คอยให้ความช่วยเหลืออยู่นะคะ หากต้องการเปลี่ยนงานนะคะ จะได้งานในองค์กรที่ค่อนข้างจะมั่นคงค่ะ แต่จะต้องมีการเดินทางมากกว่าเดิมนิดนึงนะคะ เพราะว่า Knight of Wands ขึ้นมาเนี่ยจะเด่นเรื่องของการเดินทางโยกย้ายนะคะ ก็ขอให้ลองพิจารณาถึงความเหมาะสมดูนะคะ ว่าจะก่อให้เกิดความก้าวหน้ามาระยะยาวจะเป็นยังไงนะคะ แต่เดือนนี้ขอให้มั่นใจได้เลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นงานในองค์กรหรือธุรกิจส่วนตัวนะคะ การเจรจาประสานงานหรือการค้าขายเนี่ยค่อนข้างจะไหลลื่นค่ะ แล้วก็เงินทองตามมาอย่างแน่นอนนะคะ แม้ว่าจะไม่ใช่เงินก้อนใหญ่ตุ้มเดียวนะคะ แต่ว่าจะทำให้คุณพึงพอใจได้นะคะ แล้วก็ต่อยอดธุรกิจได้ค่ะ สำหรับท่านที่เป็นผู้บังคับบัญชานะคะ เดือนนี้ค่อนข้างจะเป็นไปตามแผนการที่วางไว้นะคะ ทั้งเรื่องของงานต่างๆ แล้วก็ลูกน้องบริวารนะคะ จะอยู่ในโอวาทดีนะคะทำทำให้งานการมันก้าวหน้าไปได้ค่ะ แต่ขอให้ระวังนิดนึงนะคะว่า character ของคุณในเดือนนี้เนี่ยอาจจะเป็นคนที่เคร่งขรึมนิดนึงนะคะ ลูกน้องจะไม่กล้าเข้าหาได้ก็ขอให้ผ่อนคลายมากขึ้นนะคะ จะทำให้ดูเข้าถึงง่ายนะคะ แล้วเกิดปัญหาขึ้นเนี่ยลูกน้องจะกล้ามาปรึกษาเราค่ะ ดังนั้นก็มองว่าเดือนนี้นะคะ เรื่องเงินเรื่องงานไม่ค่อยติดขัดนะคะ จะมีแค่อารมณ์ที่โมโหง่ายของคุณเท่านั้นเองนะคะ ก็ขอให้ระวังจุดนี้ให้ดีนะคะ เพราะว่าอาจจะทำให้เจรจางานสำคัญผิดพลาดได้นะคะ หรือว่าเกิดความขุ่นข้องหมองใจกันได้นะคะ The Empress ขึ้นมา Ace of Pentacles ขึ้นมา The World ขึ้นมาเนี่ยมองว่ามีความสุขสมหวังรออยู่แน่นอนนะคะ หลังจากความเหนื่อยที่คุณได้ต่อสู้ปัญหาแล้วค่ะ เรามาดูเจาะลึกเรื่องงาน ห้า ใบนะคะ Ace of Cups The Hermit The Hierophant The Sun Queen of Wands ค่ะ ไพ่เรื่องการงานนะคะ ก็บอกว่าจะมีโอกาสใหม่ๆเรื่องการงานเกิดขึ้นแน่นอนนะคะ ขอให้คุณเนี่ยตั้งใจโฟกัสให้เต็มที่นะคะ ระหว่างนี้นะคะจะมีคนมาสร้างปัญหาให้บ้างอย่างเช่นใส่ร้ายป้ายสีนินทาคุณนะคะ ขอให้คุณอย่าไปใส่ใจค่ะ เพราะว่า The Hierophant ขึ้นมาเนี่ยพระคุ้มครองคุณอยู่นะคะ หรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในที่ทำงานนะคะ คุ้มครองคุณอยู่ค่ะ ดังนั้นเนี่ยใครทำอะไรไว้นะคะเขาจะได้รับผลเองค่ะ ไม่ต้องไปตอบโต้ด้วยพลังลบนะคะ The Sun ขึ้นมามองว่าขอให้คุณอดทนทำไปนะคะ สิ่งไหนที่รู้สึกว่าความรู้เรายังไม่เพียงพอเนี่ยก็ขอให้ปรึกษาผู้รู้นะคะ แล้วก็ศึกษาหาข้อมูลให้ดีก่อนค่ะ The Sun ขึ้นมา Queen of Wands ขึ้นมานะคะ มีความก้าวหน้าเกิดขึ้นแน่นอนนะคะ ไม่ต้องกลัวว่าจะเหนื่อยฟรีค่ะ ทั้งเรื่องของการทำงานในองค์กรหรือว่าธุรกิจส่วนตัวนะคะ ขอให้ทำอย่างถูกกฎหมายถูกต้อง ขอให้ทำอย่างถูกต้องนะคะ อย่าซิกแซกอย่าหลบเลี่ยงกฎหมายนะคะ และความสำเร็จนะคะ เงินทองพร้อมชื่อเสียงจะเกิดขึ้นตามมาแน่นอนค่ะ ส่วนคนที่รองานใหม่นะคะ ขอแสดงความยินดีล่วงหน้านะคะ เพราะว่า Ace of Cups ขึ้นมา The Sun ขึ้นมามองว่ามีความก้าวหน้าเกิดขึ้นนะคะ จะได้งานที่คุณรู้สึกว่าเป็นที่ที่มั่นคงนะคะ แล้วก็ผลตอบแทนดี แล้วก็เป็นสิ่งที่คุณชอบด้วยนะคะ ในเรื่องของเนื้องานค่ะ และเดือนนี้นะคะ หากคุณมีโอกาสได้ทำบุญไหว้พระนะคะ บุญจะช่วยคุ้มครองคุณนะคะ ให้คนที่มาทำร้ายเราเนี่ยเขาแพ้ภัยไปเองนะคะ แล้วแล้วก็จะสามารถดึงดูดพลังบวกต่างๆนะคะ รวมถึงผู้เกื้อหนุนเข้ามาในชีวิตคุณได้ด้วยนะคะ เรามาดูเรื่องเงินสามใบค่ะ The Fool Ace of Swords และ Knight of Swords ค่ะ เดือนนี้ระวังนิดนึงนะคะ ในเรื่องของการใช้จ่ายเงินตามอารมณ์นะคะ เพราะมองว่า The Fool ขึ้นมาใบแรกเนี่ยคุณอาจจะมีความเครียดเรื่องการเรื่องงานเกิดขึ้นนะคะ เพราะว่างานเดือนนี้ค่อนข้างจะหนักนะคะทำให้มีการจับจ่ายใช้สอยในการคลายเครียดนะคะเป็นจำนวนเงินก้อนใหญ่ ก็ขอให้มีความเด็ดขาดเรื่องการใช้เงินให้ดีนะคะ ส่วนไหนต้องเก็บนะคะ ต้องออมต้องลงทุนหรือว่าใช้จ่ายส่วนตัวนะคะ ขอให้แบ่งให้ถูกต้องนะคะ ไม่งั้นเนี่ยจะช่วงปลายเดือนจะเกิดปัญหาได้นะคะ แต่เดือนนี้นะคะ เรื่องงานของคุณไม่ต้องเป็นห่วงเลยนะคะ เรื่องเงินอาจจะแปรผันกับเรื่องงานนะคะ ยิ่งงานเยอะนะคะ ยิ่งแก้ปัญหาได้เยอะนะคะ ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจส่วนตัวหรืองานในองค์กรเนี่ย เงินตามมาอย่างแน่นอนนะคะ แต่แต่ระวังในเรื่องของการใช้จ่ายตามใจเท่านั้นเองนะคะ เรามาดูเรื่องโชคลาภนะคะ สี่ใบค่ะ The Devil Ten of Pentacles Page of Cups และ Ace of Cups ค่ะ เดือนนี้นะคะเปอร์เซ็นต์เรื่องการเสี่ยงโชคมีสูงมากเลยนะคะ ทั้งเด็กถือถ้วยทั้งหนึ่งถ้วยขึ้นมาเนี่ยมองว่าก็มีโอกาสนะคะ แต่ขอให้พอหอมปากหอมคอนะคะ อาจจะเป็นเลขที่มาจากความฝันของคุณนะคะ หรือว่าจากผู้ใหญ่ที่เสียชีวิตไปแล้วในบ้านเรานะคะสิบเหรียญขึ้นมาก็มองว่ามีโอกาสเป็นไปได้สูงนะคะ แต่ว่าเรื่องแบบนี้อย่าไปทุ่มเทมากนะคะ เพราะว่าก็อยู่ที่ดวงใครดวงมันด้วยนะคะ แต่ว่าสำหรับท่านที่ต้องการเสี่ยงโชคลองมาดูกันนะคะไพ่จะแนะนำอะไรบ้างค่ะ หกห้า หนึ่งเก้า เจ็ดสาม และ หกเจ็ดค่ะ หกห้า หนึ่งเก้า เจ็ดสาม และหกเจ็ดนะคะ เลขหกห้าเนี่ยมีในเบอร์โทรศัพท์ยิ่งดีนะคะ เพราะว่าเป็นคู่ทรัพย์คู่โชคนะคะ จะทำให้มีแต่ความโชคดีนะคะ เรื่องคู่ครองก็ดีด้วยค่ะ เรื่องเงิน เรื่องงาน เรื่องโชคดีหมดเลยนะคะ หนึ่งเก้านะคะ ถ้าเกิดมีในเบอร์โทรศัพท์เนี่ยจะทำให้เป็นคนที่โด่งดังในสายงานนั้นๆนะคะ ก็มองว่ามีความโดดเด่นสูงนะคะ เป็นตัวเลขที่ดีในเบอร์โทรศัพท์นะคะ ส่วน เจ็ดสามกับหกเจ็ดนะคะ เป็นตัวเลขต้องห้ามในเบอร์โทรศัพท์นะคะ เกิดมีในเบอร์โทรศัพท์เนี่ยจะทำให้ชีวิตนะคะ มีแต่ปัญหาเกิดขึ้นนะคะ เรื่องเงิน เรื่องงานความรักนะคะ มีแต่อุปสรรคค่ะ ดังนั้นก็เป็นเลขมงคลเลขนำโชคนะคะ แต่ขอให้อย่ามีในเบอร์โทรศัพท์นะคะ แต่ว่า หกห้า กับหนึ่งเก้าเนี่ยโอเคค่ะ ยังไงก็พอหอมปากหอมคอเรื่องของการเสี่ยงโชคนะคะ เรามาดูความรักคนโสดสองใบนะคะ Six of Wands และ The Chariot ค่ะ เดือนนี้นะคะมองว่าคนโสดเนี่ยเสน่ห์แรงอยู่เหมือนกันนะคะ The Empress ขึ้นมา แต่มองว่าคุณจะโฟกัสในเรื่องของการทำงานทำเงินมากกว่านะคะ The Chariot ขึ้นมาเนี่ยเหมือนกับคุณสนใจในเรื่องของความก้าวหน้าของชีวิตมากกว่าในช่วงนี้นะคะ หกไม้ขึ้นมา อาจจะไม่ได้โฟกัสในเรื่องของความรักมากนักนะคะ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีอยู่นะคะ เพราะว่าเรื่องงานเดือนนี้มาเด่นมากๆนะคะ แปดไม้สี่ไม้สองไม้ขึ้นมาเนี่ยงานยุ่งรัดตัวนะคะ แต่ว่าเรื่องเงินเรื่องทองมาไม่หยุดนะคะ ดังนั้นถ้าเกิดใครยังไม่พอ move on หรือว่ามีความสัมพันธ์ใหม่ก็ขอให้โฟกัสเรื่องงานไปก็ถือว่าดีมากอยู่ค่ะ มาดูความรักคนที่มีคู่แล้วสองใบนะคะ Knight of Swords และ Six of Swords ค่ะ เดือนนี้นะคะ คนมีคู่แล้วเนี่ยหากมีปากเสียงกันอย่าพยายามเอาเรื่องเก่าๆมาพูดกันนะคะ มันจะยิ่งสร้างความรู้สึกที่ไม่ดีให้แก่กันและกันนะคะ ดังนั้นเนี่ยถ้าเรารู้สึกว่ามีปัญหากันนะขอให้เปิดใจคุยโดยตรงนะคะ โดยที่ว่าไม่เอาปัญหาเก่าๆมาพูดให้มันความบั่นทอนแล้วก็เกิดเรื่องบานปลายขึ้นนะคะ ขอให้ขอให้หันด้านบวกเข้าหากันนะคะ แล้วการแก้ปัญหาหรือว่าการอยู่ร่วมกันเนี่ยมันจะมีความสุขสงบใจนะคะ เดือนนี้ก็ขอให้ระวังอารมณ์และคำพูดให้ดีค่ะ เพราะว่าจะมีอารมณ์ที่หงุดหงิดฉุนเฉียวค่อนข้างง่ายนะคะ สิ่งไหนที่มันจบไปแล้วก็พยายามอย่าไปพูดถึงมันมากนะคะ ขอให้ทำทุกวันนี้ทำปัจจุบันอนาคตให้ดีดีกว่าค่ะ แต่ว่าเรื่องมือที่แต่ว่าเรื่องของความแตกหักหรือมือที่สามไม่ได้เกิดขึ้นมานะคะ จะเป็นเรื่องอารมณ์ล้วนๆเลยนะคะ ขอให้ระวังจุดนี้ให้ดีค่ะ เรามาดูนะคะสำหรับคนที่รองานใหม่รอผลสัมภาษณ์นะคะ The Sun The Strength และ Nine of Pentacles ค่ะ คนที่รองานใหม่อยู่นะคะ มองว่าได้แน่นอนนะคะ ขอให้อดทนนะคะ แล้วเลือกให้ดีค่ะ อย่าเพิ่งรีบไปเพราะเรื่องเงินอย่างเดียวนะคะ ขอให้เปรียบเทียบให้ดีนะคะ ว่าสวัสดิการต่างๆ การเดินทางและความมั่นคงเนี่ยมีมากน้อยกว่ากันเพียงไหนนะคะ อย่าไปดูที่ตัวเงินอย่างเดียวค่ะ แต่มองว่าคุณเนี่ยประสบการณ์ที่สั่งสมมานะคะ จะสามารถไปใช้กับองค์กรใหม่ได้นะคะ จะมีคนมายื่นโอกาสให้คุณทำงานแน่นอนนะคะ และเป็นองค์กรที่มั่นคงด้วยนะคะ และแม้ไปที่ใหม่นะคะ จะต้องอดทนอย่างสูงเพราะว่าตัวงานยากนะคะ แต่ไม่ต้องห่วงนะคะ รู้สึกว่าบรรยากาศในที่ใหม่เนี่ยจะมีการช่วยเหลือซึ่งกันและกันดีค่ะ ก็ขอให้หายห่วงนะคะ The Sun ขึ้นมาเนี่ยมองว่าสมหวังแน่นอนค่ะ ลองมาดูกันนะคะไพ่ After Tarot จะมา confirm ผลหรือเปล่านะคะ ขอห้าใบค่ะ The World Two of Wands Five of Cups Four of Cups และ The Sun ค่ะ ไพ่เหมือนชุดใหญ่เลยนะคะ The World ขึ้นมา สองไม้ขึ้นมา The Sun ขึ้นมามองว่าทุกอย่างที่คุณทำไปนะคะ เดือนนี้ขอให้คุณสู้ต่อไปมันมาถูกทางแล้วนะคะ ปัญหาที่เกิดขึ้นเป็นแค่บททดสอบนะคะ The World รออยู่ The Sun รออยู่นะคะ ทั้งเงินทองชื่อเสียงและความสุขเกิดขึ้นแน่นอนนะคะ แต่ขอให้ระวังความคิดให้ดีนะคะ มีความคิดมากและความกังวลอยู่นะคะ โอกาสไหนที่เข้ามาเนี่ยระวังให้ดีนะคะ ในการจะปฏิเสธไปเพราะว่าอาจจะเป็นช่องทางทำเงินให้คุณได้นะคะ ใบนี้นะคะ มีคนหยิบยื่นถ้วยให้คุณแต่คุณเทน้ำทิ้งนะคะ แปลว่าคุณอาจจะไม่รับโอกาสนั้นนะคะ แต่ว่าขอให้พิจารณาดูให้ดีนะคะ เพราะว่าโอกาสบางทีเข้ามาครั้งเดียวนะคะ แต่ว่าในเรื่องของธุรกิจส่วนตัวนะคะ มองว่าดีมากๆนะคะ คู่ค้าหุ้นส่วนหรือแม้กระทั่งครอบครัวเองเนี่ยมีความช่วยเหลือซึ่งกันและกันดีนะคะทำให้การงานหรือธุรกิจเนี่ยมันก้าวหน้าได้ดีมากๆนะคะ ดังนั้นนะคะไพ่ After Tarot จะบอกว่าสิ่งที่มีในมือนะคะ เรื่องหน้าที่การงานเนี่ยก็ขอให้คุณทำให้เต็มที่นะคะ แล้วโอกาสดีๆและความสมหวังนะคะ จะรอคุณอยู่ค่ะ ขอให้พิจารณาให้ดีนะคะงานที่คุณได้รับโอกาสมาเนี่ย หากคุณรู้สึกว่าความสามารถคุณมีนะคะ ขอให้ลองทำไปเลยอย่าไปกลัวนะคะ เพราะว่าเพราะว่าสี่ถ้วยติดกับห้าถ้วยมองว่าสิ่งที่คุณปฏิเสธไปเนี่ยภายหลังอาจจะเสียดายได้นะคะ ก็ขอให้ไตร่ตรองให้ดีนะคะ นอกนั้นก็หายห่วงค่ะ เรื่องเรื่องเงินเรื่องงานและความสำเร็จรออยู่แน่นอนค่ะ เรามาดูกันนะคะไพ่พิเนจะแนะนำอะไรบ้างค่ะ Belongings Beginnings และ Decision ค่ะ ไพ่จะบอกว่าทุกการเปลี่ยนแปลงของชีวิตนะคะ คือการเริ่มต้นใหม่ที่ดีนะคะ อย่าไปมองว่าการเปลี่ยนแปลงหรือว่าการจบจากสิ่งหนึ่งเนี่ย ขอให้มองว่าทุกๆวันนะคะ ที่เราตื่นขึ้นมาเนี่ยเป็นการเริ่มต้นใหม่นะคะ สิ่งไหนที่มันเคยเกิดปัญหาที่มันจบไปแล้วเนี่ย ขอให้คุณจงรู้ไว้นะคะ ว่าเป็นบททดสอบในชีวิตคุณนะคะแม้ว่าสิ่งนี้นะคะ คุณจะรู้สึกไม่พอใจกับมันเนี่ย แต่ขอให้รู้ไว้เลยว่าต่อไปคุณจะมีความแข็งแกร่งในจิตใจมากขึ้นนะคะ เจอปัญหาแบบเดียวกันเนี่ยคุณจะรับมือได้มากขึ้นค่ะ ทุกๆอย่างคือประสบการณ์ที่ดีนะคะ belonging ขึ้นมาก็หมายความว่าขอให้คุณจงเห็นค่ากับสิ่งรอบตัวนะคะ ระหว่างทางจะไปถึงเป้าหมายเนี่ย อย่าลืมมองคนข้างๆด้วยนะคะว่าเขาโอเคหรือเปล่า อย่างเช่นคนในครอบครัวนะคะ หรือว่าเพื่อนฝูงเนี่ย ขอให้ใช้เวลาด้วยกันบ้างนะคะ แลกเปลี่ยนประสบการณ์มุมมองกัน แล้วก็อย่าโหมแต่งานนะคะจนลืมคนในครอบครัวนะคะ เพราะสิ่งนี้นะคะจะเป็นสิ่งที่สร้างพลังบวกให้คุณได้นะคะ ใช้เวลาครอบครัวบ้าง แล้วก็ใช้เวลาในการพักผ่อนหย่อนใจบ้างนะคะ decision ขึ้นมาก็หมายความว่าก่อนที่คุณตัดสินใจทุกอย่างนะคะ ขอให้อยู่บนหลักการและเหตุผลที่ดีนะคะ อย่าอย่าทำด้วยอารมณ์นะคะ มีไพ่ดาบขึ้นมาด้วยเนี่ย ก็อยากจะเตือนว่าทุกๆอย่างนะคะ ต้องดูถึงความเหมาะสมนะคะ อันไหนที่ไม่ใช่ของเราเราไม่ได้มาเนี่ย คุณก็อย่าไปเสียดายนะคะ แปลว่าอาจจะไม่ได้เกิดมาเพื่อเรานะคะ แต่ว่าสิ่งไหนก็ตามไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินเรื่องทองนะคะ ขอให้คุณคิดให้ดีก่อนนะคะ อย่าไปตามใครนะคะแล้วก็อย่ารีบร้อนตัดสินใจเกินไป อย่างเช่นการจะเปลี่ยนงานหรือว่าลาออกจากงานนะคะ ขออยู่บนความเหมาะสม อย่าทำด้วยอารมณ์นะคะ ทุกๆอย่างจะผ่านไปได้ค่ะ เรามาดูกันนะคะไพ่ Wisdom จะแนะนำอะไรบ้างค่ะ Peace Message in a bottle Co-create และ No place like home ค่ะไพ่จะบอกว่าท่ามกลางความวุ่นวายแต่ละวันเนี่ยนะคะ ขอให้คุณได้มีมุมสงบๆบ้างนะคะ วันหนึ่งสั้นๆก็ยังดีนะคะ ในการที่พักจิตพักใจบ้างนะคะ เพื่อจะมีแรงต่อสู้กับปัญหาต่อไปนะคะ Message in a bottle หมายความว่าข่าวดีของคุณนะคะ ที่คุณรอคอยเนี่ยใกล้จะมาถึงแล้วนะคะ ขอให้อดทนรออีกนิดนึงนะคะ อย่าเพิ่งถอดใจกลางคันค่ะ สิ่งที่คุณได้ลงทุนลงแรงไปจะมีผลดีกลับมาให้คุณได้ชื่นใจค่ะ Co-create ก็หมายความว่างานบางอย่างนะคะ อาจจะทำด้วยคนเดียวไม่สำเร็จนะคะ หรือสำเร็จช้าเนี่ยบางครั้งต้องอาศัยความสามารถหรือความรู้จากผู้อื่นบ้างนะคะคำปรึกษาอยู่รอบข้างคุณแล้วนะคะหากคุณเปิดใจแล้วก็ปัญหาที่คุณรู้สึกว่ามันใหญ่นะคะ จะหายไปอย่างง่ายดายนะคะ ขอให้คุณรับฟังความเห็นคนอื่นนะคะ การทำงานเป็นกลุ่มเป็นทีมเนี่ยมีความเห็นแตกต่างกันบ้างก็จริงนะคะ แต่ว่าการที่เราเปิดใจรับฟังคนอื่นเนี่ยจะยิ่งเปิดมุมมองให้เรานะคะ มีความรู้ความสามารถมากขึ้นในอนาคตได้ค่ะ No place like home หมายความว่าการที่เรานะคะใช้เวลาที่บ้านบ้างนะคะไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อคุณแม่ซึ่งอายุมากแล้วเนี่ยสิ่งต่างๆที่ท่านอวยพรกลับมานะคะ หรือว่าทำให้ท่านมีความสุขเนี่ยจะยิ่งกลับมาตอบแทนคุณในอนาคตได้นะคะ จะเป็นคนที่ดีที่เข้ามาในชีวิตคุณโอกาสต่างๆนะคะ อย่าลืมนะคะว่าเหนื่อยว่าอย่าลืมนะคะว่าเวลาเราอย่าลืมนะคะว่าเวลาเราเหนื่อยเราพัก ก็อย่าลืมนะคะว่าเวลาเราเหนื่อยเราไม่มีที่ไปอยากจะพักใจนะคะ ก็ขอให้กลับบ้านค่ะ ขอให้กลับไปดูแลคนที่บ้านนะคะ แล้วก็ขอพรจากท่านนะคะ ทุกๆอย่างจะสามารถคลี่คลายไปได้นะคะ ดังนั้นไพ่จะบอกว่าขอให้คุณนะคะ มีความรู้สึกที่เป็นบวกอยู่เสมอนะคะ แล้วก็มีความหวังอยู่เสมอนะคะ ว่าสิ่งที่คุณทำไปเนี่ยจะผลิดอกออกผลอย่าเพิ่งท้อแท้กลางทางนะคะ แล้วก็ขอให้เปิดรับฟังความเห็นคนอื่นมากขึ้นนะคะ รวมทั้งกลับไปดูแลผู้ที่มีพระคุณของคุณบ้างนะคะ และปัญหาทุกอย่างจะคลี่คลายไปได้อย่างดีนะคะ เรื่องการเรื่องงานจะสำเร็จไปด้วยค่ะ เอาละค่ะก็จบแล้วนะคะสำหรับการทำนายดวงชาวกรกฎในเดือนมีนาคมปี หกสี่ นี้ ถ้าชอบคลิปนี้รบกวนช่วยกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้แม่หมอด้วยนะคะพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ